สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดถนนตากสินอำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขอแขวนผ้าแอสเตทโลมาอันละ 33 บาท ราคาพิเศษซื้อ 2 แถม 1 ตลับเมตร 3.5 เมตร จากราคาปกติ 45 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 28 บาท ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองชุบ ราคา 480 บาท พิเศษซื้อ 1 แถม 1 ถังบำบัดน้ำเสีย 600 ลิตร ปกติ 2,800 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,280 บาท แท้งน้ำช้างแกรนิต 1,000 ลิตร จากราคาปกติ 4,990 บาท พิเศษเหลือเพียง 4,580 บาท ไม้ฝา TPI 6x3 เมตร แดงเมเปิล จากราคาปกติ 69 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 62 บาท ไม้ยางทำแบบ 10 มิลลิเมตร จากราคาปกติ 260 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 238 บาท ไวเมด 3.4 คูณ 25 เมตร ปกติ 710 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 628 บาท เหล็ก C 3 นิ้วคูณ 1.6 มิลลิเมตร จากราคาปกติ 304 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 278 บาท ซื้อชักโครกอัจฉริยะราคา 49,990 บาท แถมฟรีอ่างอาบน้ำมูลค่า 6,990 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นรักแม่ห่วงใยแม่ คุ้มครองอุบัติเหตุให้แม่ 400,000 บาท เพียงสะสมยอดซื้อ 90,000 บาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะสามารถแสดงความรักให้คุณแม่ได้ค่ะ ปภ.จันเต้นออกโรงชี้แจงเหตุน้ำป่าหลากท่วมบ้าน 100 หลังคาเรือนแหกตา เตือนอย่าตื่นตระหนกแค่น้ำสะสมเอ่อท่วมถนน สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดจันทบุรี ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าวภาคค่ำ My News สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวภาคค่ำ My News ประจำวันเสาร์ที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2558 ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะปภ.จันเต้นออกโรงชี้แจงเหตุน้ำป่าหลากท่วมบ้าน 100 หลังคาเรือนแหกตา เตือนอย่าตื่นตระหนกแค่น้ำสะสมเอ่อท่วมถนนพื้นที่เกษตรค่ะ วันนี้เวลา 18:30 น.ที่ห้องสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจันทบุรี นายวิสุทธิ์ประกอบความดี หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจันทบุรี ได้ออกชี้แจง กรณีที่มีสำนักข่าวเว็บไซต์บางสำนักนำเสนอข่าวจันทบุรีเกิดฝนตกหนักสะสมทำให้เกิดน้ำป่าเขตอุทยานเขาอ่างลือในหลากท่วมอำเภอแก่งหางแมว 3 หมู่บ้านกว่า 100 หลัง ส่งผลทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกและสับสนได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันเป็นจำนวนมากค่ะ นายวิสุทธิ์ประกอบความดีหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจันทบุรีเปิดเผยว่าจากที่ได้มีการนำเสนอน้ำป่าเขตอุทยานเขาอ่างลือในหลากท่วม3หมู่บ้านกว่า 100 หลังอำเภอแก่งหางแมวในเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ไม่เป็นความจริงทั้งนี้ทางปภ.ได้รับรายงานสถานการณ์เกิดน้ำไหลหลากในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะจึงได้ประสานข้อมูลจากเครือข่ายอปพร.ในพื้นที่ พร้อมทั้งเทศบาลตำบลพวาในการติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องโดยขอยืนยันว่าพื้นที่ที่ถูกน้ำหลากท่วมคือพื้นที่หมู่ 8 ตำบลพวาและหมู่ 7 ตำบลสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมวค่ะซึ่งเป็นน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำและท่วมเป็นประจำโดยน้ำได้เอ่อจากคลองคลกและได้ไหลเอ่อท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำของ2หมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นสวนยางพาราและพื้นที่เกษตรกรรมและในขณะเดียวกันได้ท่วมพื้นผิวถนนทางเข้าหมู่บ้านซึ่งเป็นจุดต่ำซึ่งการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทางเทศบาลตำบลพวาได้ส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือขนย้ายรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จะสัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวซึ่งระดับน้ำที่เอ่อท่วมสูงประมาณ 30-40 เซนติเมตรค่ะโดยน้ำได้ไหลหลากจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำซึ่งหมายความว่าปริมาณน้ำใกล้ที่จะไหลลงสู่ทะเลจึงขอยืนยันว่าไม่มีน้ำท่วมบ้านเรือนจำนวน 100 หลังคาเรือนตามที่เป็นข่าวซึ่งน่าจะเกิดจากการรับทราบข้อมูลที่ผิดพลาดทำให้การนำเสนอข่าวที่บิดเบือนและทำให้ประชาชนเกิดความตกใจค่ะ
ครับผมในฐานะปภ.จังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับ ได้รับรายงานเมื่อช่วงกลางวันเนี่ยนะครับแล้วก็ได้มีการประสานการปฏิบัติกับอปพรในพื้นที่ที่เป็นเครือข่าย พร้อมทั้ง เทศบาลตำบลพวาอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องนะครับ ขอยืนยันว่า พื้นที่ที่น้ำท่วมในพื้นที่3หมู่บ้านนะครับในตำบลพวาเนี่ยนะครับ ในตำบลพวาที่หมู่8พวาแล้วก็หมู่7 3พี่น้องเนี่ยบริเวณตรงนั้นเนี่ยของอำเภอแก่งหางแมวเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยน้ำที่ท่วมคือท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำที่ท่วมเป็นประจำ น้ำเนี่ยล้นจากคลองครกนะครับแล้วก็ท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในบริเวณนั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสวนพื้นที่สวนยางพารานะครับ พื้นที่ ที่มันเป็นลุ่มต่ำทั้งหลายแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ท่วมผิวถนน จราจรในหมู่บ้านซึ่งเป็นจุดต่ำนะครับซึ่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยทางเทศบาลตำบลพวาซึ่งเข้มแข็งมากได้ลงพื้นที่พร้อมทีมงานนำเรือนะครับไปช่วยขน มอเตอร์ไซค์ที่จะข้ามถนนบริเวณนั้นบางส่วนนะครับซึ่งระดับน้ำไม่สูงถ้าคนยืนก็ประมาณแค่เข่าประมาณนี้ในเบื้องต้นนั่นก็หมายความว่า 30-40 เซน น้ำดังกล่าวก็มีการไหลไปจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะขณะนี้น้ำไปอยู่ในพื้นที่เขาเรียกว่าที่วังตะโนดนะครับ ซึ่งเมื่อมาอยู่พื้นที่วังตะโนดแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าใกล้ที่จะออกสู่ทะเลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอยืนยันว่าไม่ได้มีการท่วมบ้านเรือนเป็นร้อยหลังคาเรือนตามที่เป็นข่าวนะครับผมเข้าใจว่าข่าวอาจออกไปในลักษณะว่า3หมู่บ้านนี้มีจำนวนประชากรมีจำนวนกี่ครัวเรือนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการไปลงข่าวว่ามีการ ท่วมบ้านเรือนจำนวนร้อยหลังคาเรือนแท้จริงแล้วเนี่ยไม่มีบ้านเรือนไม่มีการรายงานจากพื้นที่ว่าบ้านเรือนได้รับความเสียหายเลยนะครับเพียงแต่น้ำไหลผ่านพื้นที่ต่ำอย่างที่ผมบอกนะครับจึงขอยืนยันข่าวนี้มาเพื่อโปรดทราบโดยทั่วกันนะครับ นอกจากนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง ขณะนี้เนี่ยร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังพาดผ่าน ประเทศไทยตอนบนแล้วก็มรสุม ร่องความกดอากาศต่ำนะครับพาดผ่านประเทศไทยตอนบนแล้วก็ร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยกำลังแรงขึ้น ในระยะนี้ก็จะส่งผลให้ ภาคตะวันออกของเราเนี่ยโดยเฉพาะจันทบุรีตราดเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยใน 4-5 วันนี้นั่นก็หมายความว่า 13-17 นะครับกันยายน 258 นี้นะครับก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มนะครับที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำนะในพื้นที่ชนบทต่างๆเนี่ยนะครับเตรียมเฝ้าระวังนะครับแล้วก็เก็บของขึ้นสู่ที่สูงเพราะอาจจะเกิดปัญหาน้ำ ท่วมขังไหลไม่ทันได้บ้างในพื้นที่นะครับแต่สถานการณ์อย่างนี้เหมือนเช่นที่เกิดขึ้นทุกปีก็จะเกิดขึ้นไม่นานนะครับ แล้วก็ท่านที่อยู่ตามเชิงเขานะครับบริเวณที่ตามเชิงเขาต่างๆก็ ให้ผู้นำท้องที่นะครับปพลนะครับแล้วก็หน่วยเฝ้าระวังต่างๆนะครับช่วยกันเฝ้าระวังดูป้องกันดินโคลนถล่มในพื้นที่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับซึ่งทางปภ.เองได้จัดเวร ยามเฝ้าระวัง 24 ชั่วโมงนะครับเมื่อมีเหตุการณ์หรือว่าใกล้จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าฉุกเฉินเราจะมีการแจ้งเตือนไปนะครับขอให้พี่น้องดูแลตัวเองเป็นเบื้องต้นขณะเดียวกันปภ.ก็จะเฝ้าระวังในภาพรวมและแจ้งเตือนพี่น้อง ต่อกรณีที่จะเกิดเหตุการณ์ใดๆต่อไปนะครับซึ่งขณะนี้สถานการณ์ในจันทบุรีทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในภาวะปกติครับจึงแจ้งเตือนแจ้งเรียนมายังพี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันครับ
วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีจัดงานเชิดชูพระคุณครูผู้เกษียณประจำปี 2558 ค่ะ ที่หอประชุมจันผาวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี นายจิระพลจันประเสริฐผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีเป็นประธานในงานเชิดชูพระคุณครูผู้เกษียณประจำปี 2558 โดยมีคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะโดยการจัดงานเชิดชูพระคุณครูผู้เกษียณเป็นการให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงมุทิตาจิตแด่ผู้บริหารและครูผู้เกษียณอายุราชการที่ในปีนี้มีผู้ที่เกษียณอายุราชการจำนวน 14 คน โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ตลอดจนได้แสดงความกตัญญูต่อผู้บริหารและครูผู้เกษียณอายุราชการในปี 2558 ค่ะ สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่โรงแรมริมน้ำกลางจันจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดจันทบุรีโดยมีนางณัฐมน อธิคุณาสินผู้เป็นประธานในการประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้มีการแนะนำอนุกรรมการกตตร.จังหวัดจันทบุรีอีกทั้งยังได้มีการสรุปผลการปฏิบัติของสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเกี่ยวกับคดีต่างๆ ทั้งนี้กตตร.ย่อมาจากคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจซึ่งมีที่มาสืบเนื่องจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช 2540 มาตราที่ 76 ที่มุ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีบทบาทและภารกิจในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามการบริหารงานของตำรวจในทุกระดับชั้นตลอดจนให้ข้อเสนอแนะ ในการกำหนดนโยบายการพัฒนาและบริหารงานรัฐบาลเพื่อปรับปรุงกิจการตำรวจให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะและมีการกระจายอำนาจและเปิดโอกาสให้สังคมมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจและให้ข้อเสนอแนะอย่างเป็นระบบ โดยมีคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจแบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ กตตร.ระดับชาติ กตตร.ระดับจังหวัด และกตตร.ระดับสถานีตำรวจ ในแต่ละระดับจะมีประชาชนร่วมเป็นกรรมการชุดละ 6-10 คนคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจระดับสถานีตำรวจมีอำนาจหน้าที่โดยรับแนวทางและนโยบายการพัฒนาและการบริหารงานตำรวจจากกตตร.ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดผลตามนโยบายค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาติดตามข่าวช่วงที่2ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก 5 ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
กลับมาพบค่ะช่วงที่ 2 ค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลตำบลในเมืองค่ะ เวลา 10 นาฬิกานายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล นายสุวัฒน์มานะปัญญาปลัดเทศบาลเมืองท่าช้าง และผู้อำนวยการกองต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะนำคณะมาโดยนายชัยวัฒน์อุปทานปรีชา รองนายกเทศมนตรีตำบลในเมือง ซึ่งได้เดินทางมาศึกษาหลักการบริหารจัดการองค์กรของเทศบาลเมืองท่าช้าง พร้อมทั้งได้เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน ที่นอนพักรักษาตัวที่เทศบาลเมืองท่าช้าง ชมบ้านถังขยะ และการล้างถังขยะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์ในการบริหารงานซึ่งกันและกันค่ะ เทศบาลเมืองท่าช้างประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้างค่ะ เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง นายชัชพลจันทกิจ ประธานสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง เปิดการประชุมสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง สมัยวิสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 ค่ะ โดยนายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง เสนอญัตติการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2558 เพิ่มเติม ฉบับที่ 1 ซึ่งการใช้จ่ายงบประมาณของเทศบาลเมืองท่าช้างนั้นได้คำนึงถึงสภาพปัญหาความต้องการของท้องถิ่นเพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าและเกิดประโยชน์แก่ประชาชนให้ได้มากที่สุดพร้อมทั้งได้มีการคัดเลือกคณะกรรมการแปรยติประจำเทศบาลเมืองท่าช้างจำนวน 3 คน โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ได้แก่นายวสวัสดิ์นิธิทิติภรัตน์นางนงนุชบุญเพ็งและนายพงเทพชีพสมุทรเพื่อทำหน้าที่ในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติที่สภาเสนอค่ะ ข่าวพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนาแน่นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกระมัดระวังอันตรายจากสภาวะฝนตกและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีจะดำเนินการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งมีความจำเป็นต้องงดจ่ายกระแสไฟเป็นการชั่วคราวค่ะบริเวณถนนมหาราชตั้งแต่ทวีเจริญซุปเปอร์สโตร์ไปจนถึงมาสด้ามหาราชซึ่งประกอบไปด้วยทวีเจริญซุปเปอร์สโตร์แฟมิลี่สแควร์ทั้งหมดตลาดจตุจักรทั้งหมดเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโรบินสันจันทบุรีห้างสรรพสินค้าโรบินสันตลาดมหาราชทั้งหมดไพลินเฮาส์ซอย 1 ซอย 2 ถนนคเชนทั้งหมดรวมไปถึงบ้านพักอาศัยร้านค้าและศูนย์บริการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวทั้งหมดในวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2558 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 17 น.ค่ะทั้งนี้หากการปฏิบัติงานแล้วเสร็จก่อนกำหนดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดจันทบุรีจะรีบจ่ายกระแสไฟให้ทันทีค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของข่าวภาคค่ำ My News ลงแล้วนะคะพบกับดิฉันและทีมข่าว My News ได้ใหม่ทาง My Cable TV 90 ช่องชัดทุกช่องไม่ต้องใช้กล่องค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
I'm sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดประจำเดือนสิงหาคมนี้ ขอแขวนผ้าแอสเตทโลมาอันละ 33 บาท ราคาพิเศษซื้อ 2 แถม 1 ตลับเมตร 3.5 เมตร จากราคาปกติ 45 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 28 บาท ตะแกรงกันกลิ่นทองเหลืองชุบ ราคา 480 บาท พิเศษซื้อ 1 แถม 1 ถังบำบัดน้ำเสีย 600 ลิตร ปกติ 2,800 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,280 บาท แท้งน้ำช้างแกรนิต 1,000 ลิตร จากราคาปกติ 4,990 บาท พิเศษเหลือเพียง 4,580 บาท ไม้ฝา TPI 6x3 เมตร แดงเมเปิล จากราคาปกติ 69 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 62 บาท ไม้ยางทำแบบ 10 มิลลิเมตร จากราคาปกติ 260 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 238 บาท ไวเมต 3.4 คูณ 25 เมตร ปกติ 710 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 628 บาท เหล็ก C 3 นิ้วคูณ 1.6 มิลลิเมตร จากราคาปกติ 304 บาท ราคาพิเศษเหลือเพียง 278 บาท ซื้อชักโครกอัจฉริยะราคา 49,990 บาท แถมฟรีอ่างอาบน้ำมูลค่า 6,990 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดลงค่ะ พิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมโปรโมชั่นรักแม่ห่วงใยแม่ คุ้มครองอุบัติเหตุให้แม่ 400,000 บาท เพียงสะสมยอดซื้อ 90,000 บาทตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ก็จะสามารถแสดงความรักให้คุณแม่ได้ค่ะ